ครับท่านผู้ชมครับทุกวันที่ 7 สิงหาคม ทุกปีจะเป็นวันละพีนะครับ ทางศาลจังหวัดนครพนมของเราก็จะจัดให้มีงานวันละพีขึ้นแต่ว่าในปีนี้ครับทางประธานจัดงานก็คือทางท่าน สืบพงษ์ศรีนามผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนมเลื่อนมาจัดในวันที่ 4 สิงหาคมครับ ซึ่งในงานวันนี้นะครับก็จะมีพิธีการต่างๆและที่สำคัญคือการวางพวงมาลาถวายสักการะ แด่ พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า ละพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทยนะครับซึ่งในวันนี้ครับ บรรยากาศในการวางพวงมาลาหรือว่าพิธีการจัดงานเป็นอย่างไรเดี๋ยวลุงพร้อมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมครับ
ไปร่วมงานกันอยู่ที่
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบริเวณศาลจังหวัดนครพนม
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมค่ะ
ซึ่งในวันนี้ได้มีการจัดงานวันระพีนะครับซึ่งจัดในวันที่ 4 สิงหาคม 2559 ปกติวันระพีก็จะตรงกับวันที่ 7 แต่เนื่องจากว่าวันที่
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะทางศาลจังหวัดนครพนม อยากจะถ้าทุกท่านไม่ติดภารกิจอะไรนะคะขอเชิญร่วมกิจกรรมกับทางศาลจังหวัดนครพนม ได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมหลากหลายนะคะ
7 ตรงกับวันหยุดนะฮะก็เลยเลื่อนมาจัดในวันนี้โดยทางท่านสืบพงษ์ศรีนามผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนมนะฮะ
เดี๋ยว
ได้จัดให้มีพิธีที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับเพื่อเป็นการ
รบกวนทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความพร้อมด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ให้มาแจ้งพิธีกรด้วยนะคะว่าตอนนี้พวงมาลาหรือว่าสิ่งที่จัดเตรียมนะคะพร้อมหรือยังนะคะ
เทิดพระเกียรติ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า ระพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับซึ่งในวันนี้จะมีแขกเรือมาร่วมงานมากมายนะมีพิธีวางพวงมาลาเดี๋ยวเข้าไปชมกันนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมชายวิทย์ดำรงและทางท่านปัทมาวิทย์ดำรงนายกเหล่ากาชาดนะครับ
ค่ะตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะให้เกียรติร่วมงานแล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ก็มาร่วมงานด้วยครับ
ในส่วนเวลานี้นะคะเดี๋ยวเรารอ รายชื่อจากหน่วยงานนะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะสักครู่ค่ะ รอสักครู่นะคะตอนนี้ผู้แทนหน่วยงานต่างๆนะคะบางหน่วยงานนะคะได้เดินทางมาถึงแล้วกำลังลงทะเบียนอยู่นะคะ
องค์กรสโมสรต่างๆครับอย่างที่เห็นในเวลานี้คือทางท่าน นายกสโมสรโรตารี่นครพนมนะครับก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะ
สำหรับหน่วยงานที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับรบกวนลงทะเบียนที่ด้านซ้ายของปรำพิธีนะครับ
ที่มัธยมศึกษาเขต 22 ค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นพิธีวางพวงมาลาจากหน่วยงานต่างๆนะครับ
สำหรับอีก3หน่วยงานถัดไปนะครับเรียน สถานีตำรวจภูธรบ้านแพง
ต่อไปก็จะเป็นสโมสรลอตเตอรี่ของเราครับ
เชิญอีก3หน่วยงานนะคะ ได้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต1สาขานิติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม และมหาวิทยาลัยนครพนม เตรียมตัววางพวงมาลาในชุดที่3นะคะ
หน่วยงานครับได้แก่โรงพยาบาลจิตเวชนครพนมราชนครินทร์ โรงพยาบาลนครพนมและตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมครับ
นี่ก็เป็นคณะของทางท่าน ผู้ในการการประถมศึกษา นครพนมเขตหนึ่งฮะท่านเพิ่มพูนพวงพรหมเพชรแล้วก็อีกตำแหน่งก็คือศึกษาธิการจังหวัดนะครับ
แก่ด่านศุลกากรนครพนม สำนักงานที่ดินจังหวัดนครพนม และสำนักงานสรรพากรพื้นที่นครพนม เตรียมตัววางพวงมาลาค่ะ
ขอเรียนเชิญเตรียมความพร้อมด้านข้างประรำพิธีนะครับ
ขณะนี้ก็จะเป็นทางท่านนายกเทศมนตรี เทศบาล เมืองนครพนมครับท่านนิวัฒน์เจียวิริยปัญญานะครับนำคณะ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลมาถวายพวงมาลาด้วยเนี่ย
นครพนมสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนะคะเตรียมความพร้อมที่ด้านข้างเวทีเลยค่ะ
สำหรับลำดับถัดไปอีก2หน่วยงานนะครับได้แก่เรือนจำกลางนครพนมกับ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมครับ
ในวันละพีปีนี้ครับท่านผู้ชมครับมีส่วนราชการต่างๆตลอดถึงภาคเอกชน พ่อค้าประชาชนเข้ามาประกอบพิธีวางพวงมาลาเป็นจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะและลำดับถัดไปนะคะสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมโดยนางปัทมาวิทย์ดำรงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมค่ะ
ในช่วงของการประกอบพิธีก็ได้เวลา 8 นาฬิกาครับ
ฉันเคยฝัน
ที
ว่าฉัน่คือตุลาการ
จัดงานก็เชิญชวนบรรดาแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ
ที่หักคอ ต่อศาล
ร่วมกันเคารพธงชาติครับ
ให้โลกสวย ยุติธรรมคือตุลาการ ที่ยืนหยัดทัดทานพายุฝนหน้าสู้ทุรชนตราบชีพยัง ขอฉันเป็นตุลาการที่แกร่งกล้า เพื่อจะจรดปากกาแห่งความหวัง ปัญญายาณอย่างรู้เป็นพลัง ร้อยรังสรรค์คุณธรรมแก่ปวงชน ฉันเป็นเพียงตุลาการที่ศาลฝัน เฝ้ารอวันฟากฟ้า นั้นไร้ฝน แสงทองทอส่องประกายในใจคน ก้าวข้ามพ้นความมืดมนด้วยความดี กระผมขอส่งบทกลอนบทนี้ ข้ามฟากฟ้าไปถึงพวกสาที่ เสี่ยงชีวิตปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยจิตวิญญาณของการรับใช้พี่น้องประชาชน ขอให้ทุกท่านตลอดปลอดภัย กลับสู่อ้อมกอดของคนที่ท่านรัก และรักท่าน ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เตรียมตัวเคารพธงชาติ
กุลประธานสภาทนายความและคณะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่ น้ำโขง โดยนาวาเอกชาญชัยยศอัศวี
สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนม โดยนายธนวัฒน์ นิติธรรมวิสรุต อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมครับ
ถัดไปนะคะจะเป็นมณฑลทหารบกที่ 210 โดยพลตรีดร.อัด สิงหสถิต ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 พร้อมคณะค่ะ อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดนครพนมโดยนายประภาสหนูเจริญและคณะค่ะ
ถัดไปขอเชิญสำนักงานอัยการจังหวัดนครพนม โดยนายเจษฎา ภูลสุโข อัยการจังหวัดนครพนมและคณะครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะสำนักงานอัยการจังหวัดนครพนมโดยนายเจษฎาภูลสุขโขอัยการจังหวัดและคณะค่ะขึ้นวางพวงมาลาได้เลยค่ะ
ครับต่อมาก็จะเป็นทางท่าน สมชายวิทย์นำรงค์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมคณะซึ่งวันนี้มีทางท่านดร.ไพฑูรย์รักประเทศ รองผู้ว่าการจังหวัดนครพนมนะครับมาร่วมในพิธีด้วย
ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนม โดยนายปรีชาปีติโกศลผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับสำหรับศาลเยาวชนและครอบครัวนี้ก็จะประกอบไปด้วย ผู้พิพากษาสมทบนะซึ่งเป็นข้าบดี ที่ได้เสนอตัวเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ในการช่วยเหลือศาลเยาวชนและครอบครัว
ลำดับสุดท้ายนะครับในฐานะเจ้าภาพผู้จัดงานรำลึกในวันนี้ศาลจังหวัดนครพนมคณะ
ครับท่านเพื่อสำนักศาลจังหวัดนครพนมครับท่านสืบพงษ์ศรีนามนะครับจะเป็นผู้วางพวงมาลาท่านสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพครับ
ค่ะสำหรับพิธีวางพวงมาลาก็เสร็จสิ้นลงนะคะเดี๋ยวเราสำหรับในลำดับถัดไปนะคะขอกราบเรียนเชิญผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนม นายสืบพงษ์ศรีนามประธานในพิธีกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทยค่ะ
วันที่นักนิติศาสตร์ทั้งมวล ได้เทิดทูนพระองค์เป็นบิดาแห่งกฎหมายไทย และได้ร่วมกันกำหนดวันที่ 7 สิงหาคมเป็นวันระพี พระเจ้าบรมเธอพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่ 14 ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ประสูติ แต่เจ้าจอมบรรดาตลับเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2417 พระองค์ทรงเป็นต้นราช นิกุลระพีพัฒน์ เมื่อทรงพระเยาว์ได้ทรงเข้าศึกษาภาษาไทยเป็นครั้งแรกในสำนักพระยาสุนทรโวหารน้อยอาจารย์ระยางกูลเป็นที่พอพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงยิ่งนัก ถึงกับเรียกเสด็จในกรมว่าเฉลียวฉลาดระพี ต่อมาพระองค์มีพระประสงค์จะศึกษาวิชากฎหมาย ชั้นเนติบัณฑิตต่อแต่เนื่องจากความจำเป็นของชาติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงรับสั่งให้พระองค์เสด็จกลับและให้เข้ารับราชการในเวลาต่อมา พระองค์ทรงปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มความสามารถที่ได้ทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการทำงานอย่างยิ่ง ครั้งเมื่อพญามารวรราชเสรีเสวีทูลว่าไม่เคยเห็นใครทำงานมากอย่างใต้ฝ่าพระบาทมีพระประสงค์อย่างไร ทรงตอบว่ารู้ไหมว่า My life is service ชีวิตของฉันคือการรับใช้ประชาชนและพระองค์ทรงยึดถือคติพจน์เป็นหลักประจำพระองค์คือ คนเราควรจะให้แต่ไม่ควรจะขออะไรจากคนอื่นควรกินพอประมาณไม่ควรจะกินมากเกินไปถึงท้องการ ควรจะช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่เหยียบย่ำควรจะรับใช้ไม่ควรเป็นนาย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2439 พระองค์ได้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงยุติธรรม และทรงวางระเบียบศาลยุติธรรมโดยออกเป็นกฎเสนาบดีกระทรวงยุติธรรมพิจารณาความแพ่งพิจารณาความอาญา ในปีพุทธศักราช 2478 และรวบรวมกฎหมายและคำพิพากษาฎีกาพร้อมแต่งตำราอธิบายกฎหมายต่างๆมากมาย การค้นคว้ารวบรวมและพระนิพนธ์ได้เป็นรากฐานก่อตั้งการศึกษานิติศาสตร์ขึ้นในประเทศอันเป็นประโยชน์ยิ่ง ใหญ่แก่ประเทศชาติ พระองค์ทรงให้การพิจารณาพิพากษาอรรถคดีทั้งปวงของศาลสถิตยุติธรรมดำเนินไปอย่างสะดวกรวดเร็วเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งราชอาณาจักรและมีความเจริญทัดเทียมอารยประเทศทำให้ประชาราษฎร์ได้ความยุติธรรมโดยทั่วหน้ากัน จึงทรงยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกฎหมายไทย จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2462 พระองค์ทรงประชวรด้วยพระวัณโรคที่พระวักกะ จึงทรงกราบบังคมทูลลาและเสด็จไปรักษาพระองค์ณกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสแต่พระอาการหาทุเลาลงไม่ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชสวลีดิเรกฤทธิ์ ทรงสิ้นพระชนม์ขณะพระชนมายุ 47 พรรษา เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส และในวันที่ 7 สิงหาคมเป็นวาระที่คล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ที่ได้เวียนบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง นักนิติศาสตร์ทั้งหลายจึงร่วมใจกันน้อมรำลึกและสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน พวกเรานักนิติศาสตร์ทุกคนจึงขอเทิดทูนและขอสืบทอดเจตนารมณ์ของพระองค์ท่านในอันที่จะช่วยกันจรรโลงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ยุติธรรม ให้ปรากฏสืบไปตราบนานเท่านาน ในโอกาสนี้กระผมขอเชิญทุกท่านได้ร่วมกันถวายความเคารพพระรูปของพระเจ้าพระองค์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ และยืนสงบนิ่ง
กระผม ขอนำผู้ร่วมพิธีทุกท่านเข้าสู่พิธีสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระกุศลพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งนักกฎหมายไทยลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายสืบพงศ์ศรีนามผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครพนม ถวายมาลัยกร สักการะที่พระบรมรูปจากนั้นจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยประกอบพิธีราชสักการะตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ อาราธนาศีลดกพร้อมเพียงกัน มะยังพันเตสรเนนะสหปันเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังส
ครับท่านผู้ชมครับเห็นแล้วนะครับว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมในงานเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เนื่องจากว่าศาลนะฮะก็เป็นที่เคารพ แล้วก็ศรัทธาแล้วก็ทางท่านผู้สาศาลโดยเฉพาะท่านสืบพงศ์ศรีนามเนี่ยงานในส่วนของราชการท่านก็ไปช่วยนะฮะจนเป็นที่รู้จักนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ครับจึงมีหน่วยงานต่างๆมาร่วมในงานวันละพีเป็นจำนวนมากครับท่านครับ